อะไรนะ สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะ วันตรุษจีน ก็ <laughs> เราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรแบบเข้ามาบ้าง แต่แน่นอนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้สุ่มแน่นอน ผมรู้ว่าทุกคนก็คงจะคิดว่า เอ้ย สุ่มแน่ๆเลย เข้ามาทีไรสุ่มทุกที ไม่ คลิปนี้ไม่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 ได้สุ่ม <laughs> ไม่ได้สุ่ม เอานะครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยว เสียงเกมดังไปไหม เดี๋ยวผมเบาเสียงลงก่อน โอเค นิดนึง เพิ่มลดไปนิดนึง ก็ดีก็ดี โอเค เรามาดูแน่นอนว่าเวลาเข้าก็ต้องมี skin เห็นไหม ก็จะมีประมาณนี้เลย เฮ้ย แมว อือหือ คือเพื่ออะไร <laughs> กูจะมาดูเพื่อ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่เรามาดูเพราะว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่แน่นอนคลิปนี้ไม่มีสุ่ม คลิปนี้ไม่ได้ถ่ายทำ ตัวละครในภาพก็เป็นตัวจริงๆ ไม่ใช่คนแสดง ไม่ใช่คนแสดง <laughs> ตลก อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึง อืม มันจะมีอย่างอื่นด้วย ไม่ใช่ skin อย่างเดียว อ่ะ ใช่ นี่ อูมาแบบ เออวิชามวยจีน วู้ใช่ละ นี่นะครับ คุณสามารถไอ้เออไม่นะ ฉันเดินไม่ได้นี่หว่า ฉันเดินตั้งแต่เมื่อวานละ อืม นี่นะครับ ก็มีให้ทำ ส่วนนี้เราก็เดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะได้เอออั่งเปามานะครับ แล้วก็เอาไปที่ไก่นะครับ นี่นะครับ คุณก็จะได้แบบนี้ ไม่ เหลือตั้งแต่เมื่อวานหนึ่งอัน เพื่อมาเปิดคลิปนี้แหละ เอาละครับ เปิดปุ๊บ ได้เพชรสิบแปดก้อน ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีจากทาง Azur Lane นะ ขอบคุณเจ้าไก่ <laughs> เจ้าไก่เฉย เจ้าไก่สีขาว อันนี้ก็สามารถ Happy New Year อันนี้เราสามารถที่จะเก็บ เออเป็น ผมจะเรียกว่าอะไรดี ก็เดี๋ยว อันนี้ก่อน นี่เจ้านี่นะครับ ก็ ไม่เรียกไม่ถูกสักที <laughs> คืออะไร เอาเป็นว่าช่างมัน คุณสามารถเก็บแล้วเอามาเสพสะสมเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะได้เจ้านี่ แล้วไปเปิด <laughs> ไม่รู้จะพูดไงดี เอาละครับก็มีอย่างอื่นอีกไหม มีอะไรที่มันแปลกๆ เอ้ย นี่ไง นี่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  อีเวนต์ อีเวนต์ครั้งนี้นะครับ คือคือช่วยกันตี ผมขอข้าม skip คนไทยหัวใจ skip อ้า skip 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 เปิดเพลงไหม เย่โย อันนี้ อ้าว เฮ้ย เอาตีกันหมดเหรอ What the fuck ตีกันจบแล้วเหรอ เอ้า ที่จริงว่าจะเหลือไว้ เอ้า มันจบแล้วทุกอย่าง มันจบสิ้นแล้ว ที่จริงผมจะบอกว่ามันมีอะไรได้บ้าง ก็อันนี้นะครับ เราสามารถไปเล่นได้ตรงนี้ หรือไม่ก็ใครที่ Hardcore Edition พอก็ไปกดที่ E E X นั่นแหละ <laughs> E จุด X จุด ถูกต้อง หรือไม่ก็ <laughs> ในกลาง เอ้ย หมายถึงว่าอันนี้น่ายากมั้ง อันนี้กลางนะครับ ก็อันนี้ easy easy ง่ายๆ สำหรับคนที่แบบยังแบบไม่ค่อยรู้อะไร เฮ้ย ฝนตก ตลกตลก อันนี้ก็จะมีไล่ให้แรกประมาณนี้สำหรับใครนะครับที่ไปเล่นนะครับ มันก็จะได้แต้มเรื่อยๆ เพื่อมาปลดปลดเรื่อยๆนะครับ สามารถแบบ เอามาปลด <laughs> ปลดได้ ผมไม่รู้พูดไงละ ผมยังแบบ ซึ่งนะครับก็ อันนี้ผมไม่ได้สุ่มนะ <laughs> ผมแค่มาพามาดูตู้เฉยๆแล้วเราไปสุ่มอีกทีหนึ่งไม่คือผมรู้สึกว่าคลิปมันมันจะสุ่มว่าพี่สุ่มอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่มีใครบอกกล่าวด้วยตนเอง <laughs> นี่ครับก็จะมีสามตัวนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ก็มันประมาณนี้อย่างอื่นก็เป็นแบบยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเค ผมคิดว่า ไม่น่ามีอะไรนะไหมมีไหมมีไหม อีเวนต์อีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้ใครที่นะครับ เอ้ยเดี๋ยว อันนี้สามารถเล่นมินิเกมอ๋อฉันลืมเล่น คุณน่ะลืมเล่นไปได้ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นกระโดด อันนี้ก็ จำเหรอ อ้าลืมเก็บอ้า อ้าเออ อ้าล่วง คุณได้อั่งเปามาหนึ่งอันไม่ไม่คลิปนี้เอาอีกเอาอีกเล่นมินิเกมเดี๋ยว อันนี้มันคืออะไรอะ พุ่งเหรอ หุ้ยเกือบ ว้าว วิชานาโตะตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ไม่ถนัดเลย โอ้เย่ โอ้ come on ฟู เย่อ้าไก่ อ้าไก่ อ้าไก่ เออ เย่ห้าพันสี่ขออีกทีหนึ่งเพราะเรายังไม่เล่นอีกสามวัน เออเราก็ลืมว่ามันคืออะไร <laughs> อันนี้นะครับเป็นมินิเกมนะครับ เอ้ยมี missile ยิงด้วย <laughs> เดี๋ยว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 เขาใช้ missile ยิงกันเหรอเดี๋ยวนี้ ยิงไงอ่ะอ๋อนี่ไง ฮ่าไก่น้อย เจ้าหน้าดูถูกพลังข้าต่ำไป ชึบ ชึบ แป๊บหนึ่งนะขอนอกเวลา ปิดแป๊บ <laughs> โอเคเริ่มกันต่อ ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งได้ <laughs> มันคืออะไรนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม ขอเวลาสักครู่หนึ่งมีคนมา ทำอะไร อ้าวห้องหนูเฉยเลย
เราเครื่องปรุงไหม
จบแล้ว
หรือว่า
มินิเกมก็จะประมาณนี้ เฮ้ย เอาหมดกัน ฉันมีวิสัย <laughs> ทำอะไรวะ โอเคจบกันแล้ววันนี้ เล่นไปแล้วเหลืออีกสองวัน ไอ้ได้อ่างเปามันเนี่ย เดี๋ยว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 มีคนมาอีกแล้ว อันนี้ก็จะเปิดอ่างเปาอีกรอบหนึ่ง ป้าบเขาเฮ้ยสี่สิบแปด ดีมาก ไม่ป้า หมดแล้วเหรอ ไม่ได้แล้ว ว่ามันจำกัดแค่นี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นระบายสี ระบายสีนะครับ แป๊บนึง เสียงเบาเบาไม่ใช่แล้วหรอก มีคนมา มีคนมา เชย จบคลิปแม่งเลยดีกว่าไหมเนี่ย โอ้ย แต่วันนี้ โอเค คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้วันตรุษจีน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เชยกังวลเหลือเกิน อะไรวะเนี่ย จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ